สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นผม
ครับผม
วันนี้เป็นเทปพิเศษนะฮะ
ฮะ
เราอยากจะมาพูดคุย
ฮะ
เรื่อง SIC นะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ทางเพจมีขายข้อต่อนะฮะ สี่ซีรีส์นะครับผมสี่ซีรีส์ที่มีปัญหานะครับ ก็คือมีซีรีส์ริวคี
ครับอะไรอีก
ไฟ
อะไรอีก
เบรด
อะไรอีก
ฮิบิคีนะครับผม
ครับผม
นี่คือเหตุผลหลักในการทำคลิปนี้นะฮะใครมีปัญหานี่ข้อไหล่แตกข้อขาแตกข้อแขนแตกนี่สามารถติดต่อทางเพจได้นะครับผมมีขายแล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดต่อใครนะฮะติดต่อทางเพจได้เลยครับ
ไอ้สัส
มันไม่ใช่ของเล่นนะครับผม สามารถซื้อผ่านทั้งในเพจใน Shopee ได้นะครับผมครับ
อันนี้คือเราปิดคลิปได้เลยใช่ไหม เราขายของได้แล้วปิดคลิปได้เลยกูนึกว่าทีวีคอนต่อ มาถึงขายเลยอะไรวะ
นั้น tie-in แต่คือเหตุผลหลักคือว่าเราก็ทำคลิปอย่างว่าในช่องเราก็เราก็ได้ยอดวิวจากการนำเสนอ
ไทยอิน
SIC เยอะ ทีนี้เราก็ได้เกริ่นๆมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยมันเหมือนจะเลิกปะวะ จนถึงปัจจุบัน
มีกลิ่น
ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วว่า
เลิก
เลิก
ตัดสินใจว่าเลิกได้เลยเพราะว่าพอเข้าไปในเว็บทามาชิเจแปนแล้วอะ
อืม
เมื่อก่อนมันจะมีแคตตาล็อกใช่ป่ะเวลาแล้วมันจะมีเป็นตาราง category ของเล่น
อ่ะ
SSF Figuarts Metal Build พวกเนี้ยพอเราเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนโบชัวเลยใช่ป่ะตอนนี้ถ้าเข้าไปที่ช่อง
อืม ใช่
SIC อะไม่มีรูปอะไรแล้ว
เฮ้ย นี่เพิ่งรู้
ไอ้ Movie Realization Manga Realization ก็ไม่เหลือ Manga Realization เนี่ยที่เป็น Marvel ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน
เอ้าเฮียแล้วคอผมจะขายออกไหมครับเนี่ย
ก็คุณก็ขายคนที่มันยังมีอยู่สิ เพราะตัวใหม่มันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> จริงๆ ลุงบันนี่ไม่น่าไปทำไอ้ SIC ลายใหม่เลยนะโคลอเซียมเสร็จปุ๊บแม่งจบเลย
โคลอสเซียมนะ ถ้าทำอย่างเดิมต่อไปมันอาจจะยังพอไปได้อะใช่ไหมแต่พอไปปรับอันนั้นปุ๊บจบเลย
อืม เหมือนออกตัวแรงอะ ออกตัวแรงแล้วแบบล้มอะแล้วก็เหมือนเขินว่าเขินปิดแม่งเลย
เหมือนพยายามแบบอัปเกรดนะก็แบบเอาชื่อศิลปินมาขายเลยด้วย แล้วก็อัพราคาขึ้นแล้วก็เรียบร้อย
เสียดายนะ เหมือนที่เคยคุยว่าตอนนี้ใครอยากได้อะไรก็ต้องงั้นก็ต้องโมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะ limit ตัวเองว่าแบบเฮเซเนี่ยมันถึง Decade เนี่ยมันน่าจะได้แล้วแหละถึง Decade เนี่ยอาจจะจบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไล่เฮเซแค่ Decade อะไรเงี้ยแต่หลังจาก Decade เราก็อาจจะไม่ต้องไล่ก็ได้อาจจะไม่ครบอะไรเงี้ย
ก็เอามาถึง Ghost เลยก็ได้ตอนนี้มันออกถึง Ghost ไงร่างหลักนะมันเอาถึง Ghost นะ
อ๋อและแค่หลักๆที่เหลือก็โมไงเอ้ยแต่โมก็เป็นมันก็เป็นความสนุกของจิตวิญญาณของ SIC อยู่แล้ว การโม ก็ใครโมสวยก็ได้เปรียบนะฮะอ่ะแล้ววันนี้พี่ก้าชวนคุยเรื่องอะไรฮะ
ไหนๆมันจบแล้วป่ะ
อืม
เราลองมโนกันก่อนลองมโนว่าถ้ามันจะไปต่อ
อืม
สมมุติแบบเฮ้ย ลาโนเราต้องกลับมาทำ SIC แล้ว
comeback
เพราะว่าประชาชนเรียกร้องมาก
อ่ะ
bandai นัมโกะต้องจัดการแล้ว
เออ
กลับมาปั๊บเปิดตัว SIC กลับมาทำเลย
อืม
อยากเห็นตัวไหน
โห เอาจากเอาแค่ความเหตุผลส่วนตัวเลยใช่ไหมต้องไม่ต้องนี้
ส่วนตัวไม่ต้อง <chuckles> อิงอะไรเลยเอาส่วนตัวอยากเห็นตัวไหนเลย
โอ้ยต่อยากมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้ถ้าเอาตามใจตัวเองเนี่ยก็อยากให้ตัวไหนก็ได้เลยนะอันนี้ไม่อิงเลย
เออ อืม อืม
คือรู้สึกอยากให้มาทำซีรีส์คาบุโตะเนี่ยต่อ
อ๋อ
ยอมเลยตัวลุงอยากเอาตัวไหนก่อนก็ได้แต่ขอให้ run ให้มันจบซีรีส์เพราะมันก็ขายนิดเดียวจริงๆเพราะผมรู้สึกว่ามันก็ทำง่ายด้วย
ก็เท่ากับ5ตัว
จริงๆอันนี้คือแบบจากใจนะแต่ว่าถ้าเกิดอิงจากการตลาดก็คงต้องยึดกับไอตัวคาเมนไรเดอร์ปัจจุบันแต่ถ้าเกิดทำรีไวท์นี่น่าจะเท่นะ
เออ เออ
เพราะมันแบบมันมีความดิบของมันอยู่แล้วมันน่าจะเป็นแบบโหแม่ง
ใช่อยากรู้ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ขนาดไหนวะ
มันน่าจะเป็นไดโนเสาร์แบบโหย
ไดโนเสาร์สีชมพูด้วย
เขาท่านะเฮ้ยอาจจะเท่ก็ได้นะใครไม่รู้
เออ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 ซีรีส์นี้น่าสนใจนะ เพราะอย่างไอ้พวกอะไรนะ Evil Life อะไรมันเป็นมัง อะไรนะค้างคาว
แล้วเหมือนบิวอย่างเงี้ยไม่รู้จะเอาลูกเล่นเหมือนกับมาสลับนู่นสลับนี่ได้เหมือนดับเบิลหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าบิวอะ
อ๋อโอ้เป็นไปได้ต้องทำอย่างนั้นนะ
เหมือนบิวก็น่าสนใจอะไรเงี้ย
เออต้องสลับ
แบบเราก็เน้นสลับอะไรเงี้ยมันก็เล่นได้หลายซีรีส์เลยคือ SIC จริงๆมันก็มันสนุกที่ว่ามันมีเสน่ห์ของแบบผมว่าคนสะสมมันก็ลุ้นอะว่าแบบเอ้ยพอลุงบันจะเอาซีรีส์นี้เข้ามาทำเป็น SIC แล้วลูกเล่นมันคืออะไรอะไรยังไงมันจะแปลกใหม่จาก original อยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนของผมในซีรีส์คาบุโตะที่อยากให้ continue ต่อเนี่ย
อืม
ในบรรดาที่ผ่านมาพี่อยากให้ continue ซีรีส์ไหน
ให้ไปต่อใช่ป่ะ เอาจริงไก่มัว ก็อยากให้ต่อไก่มัวก็อยากให้ต่อเพราะรู้สึกว่ามันสวยมากไอ้แก๊งเจเนซิส3ตัวที่เหลือ
อ๋อไก่มุ้ย ไก่มุ้ย คิบามิอย่างเงี้ยคิบามิก็น่าสนใจ
โอ้คิวนี้ก็น่าออกเอออยากให้ออก
แล้วในงานมันมีรูปแบบไอ้แตงโมอ่ะ อันนั้นแม่งเจ๋งอะ
เออใช่มีแตงโมด้วยเออ
แตงโมแม่งตัวใหญ่มากอะไรเงี้ย
เออ
ไก่มุ้ยน่าสนใจไก่มุ้ยก็น่าทำต่ออีกอันนึงที่ควร continue แล้วผมเชื่อว่านักสะสมคนอื่นก็อยากให้ continue แน่นอนก็คือโชวะ
เออ อ๋อ
เพราะโชวะนี่มัน
ทำ1กับ2มาใหม่แล้วอะ
ใช่มันทำ1กับ2ใหม่แล้วเขาจะเอา1กับ2ไปเล่นกับตัวอื่นๆบางตัวมันก็เตี้ยกว่าแล้วเหมือนไรเดอร์แมนเงี้ยมันเล่นไม่กันไม่ได้อย่างเงี้ยสตองเกอร์นี่ยังพอได้สตองเกอร์ซูเปอร์วัน
เออ ไอ้ตองเกอร์มันใหม่เนี่ย
สกายไรเดอร์
อันเนี้ยตอนเนี้ย
ZX อย่างเงี้ย
ชุดเก่าที่เหลือนะมันจะเหลือ V3 Rider Man Amazon 3ตัว
แต่ไอตัวหลักแค่2ตัวที่เป็น V3 กับไรเดอร์แมนเงี้ยก็น่าสนใจที่น่าจะทำต่อ
อืม ใช่เพราะ V3 ของเดิมก็เขาก็ มาขนาดนั้นแล้วนะใส่ข้อต่อเรียบร้อยแล้วอะ
แล้ว V3 นี่ก็แบบจะเต็มอ่ะเพราะจริงๆใน SIC Saga เงี้ยอีก V1 ตาชมพูก็มี
เออ
ไซโคนนิวไซโคนก็มีอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้พวกเนี้ยเอามาขายได้ผมว่าโหคนจองเยอะนะแต่แบบพอลุงมันไม่ทำต่อคนก็ไม่รู้จะซื้อทำไมในเมื่อมันไม่ต่อแล้วอะไรเงี้ย
เออใช่ โอ้แล้วถ้าจะกลับมาโชวะนะอยากให้กลับมาจัดเซตเหมือนตอนที่ทำไรเดอร์1ไซโคนทำอ
อ๋อ
m ม z ซอนจังเกอร์
เอ้ย โหย
แล้วก็นึกว่าอ๋อเดี๋ยวก็น่าจะอย่างนี้ต่อนะอ่ะ3กับ4ออกมาคู่กันแล้วไงอ่ะแยกมอเตอร์ไซค์ก็ได้
เอ้ย จริงๆซีรีส์ SIC ถือเป็นซีรีส์ที่แหว่งเหมือนกันนะแบบเหมือนทำๆแล้วก็เปลี่ยนอีกอะทำๆแล้วก็เปลี่ยนอีกอะแบบแล้วมันเปลี่ยนแบบไม่มีเหตุผลแล้วเปลี่ยนแล้วหลุดไปเลยอะไรเงี้ย
คือเราเดาไม่ได้เลยว่าใครจะออกมาคู่มอไซค์อ่ะ
เสียดายนะ
เออพี่ไม่มีแบบไม่มีอะไรให้แบบเป็น choice ให้เราพอที่จะจับทางคำทางถูกเลยอ่ะ
<laughs>
พี่แบบว่าติดแดกกันมากเลยอ่ะลายนี้
อยากบอกอะไรกับนักสะสม SIC ที่ยังอยู่ต่อไหม
ก็อย่าบอกว่าถ้าชอบจริงๆอ่ะ ก็เก็บไปเถอะ เพราะว่ามันขายไม่ออกหรอก เพราะว่ามันจะมีไอ้ตัวที่มันพังไงไอ้ตัวนั้นอะไม่ต้องกลัวหรอกมันอยู่กับเราตลอดเพราะมันไม่มีใครซื้อ
ขายออกครับถ้ามีข้อต่อผมครับนี่
นี่
เปลี่ยนซะเปลี่ยนซะ
เพราะส่วนใหญ่คนที่จะไม่ค่อยกล้าซื้อมาเล่นเพราะว่าก็จะกลัวไอ้4ซีรีส์ที่มันพัง
ใช่ครับ
ก็รู้ว่าซื้อมาเดี๋ยวก็ต้องพัง ก็ถ้าชอบจริงๆอ่ะก็พังก็ซ่อมก็แค่นั้นเองข้อต่อก็มีขายแล้วก็เปลี่ยนเอา
ก็ขออธิอันนี้ไม่ได้โฆษณานะอันนี้ขออธิบายก่อนว่าบางคนแบบงั้นซ่อมถูกกว่าเปลี่ยนถูกกว่าผมว่าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเหมือนได้ข้อใหม่เลยแล้วข้อวัสดุที่เราจับมาเนี่ยที่เรากำลังขายคุณอยู่นี่ฮะเราจับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ข้อเรซินมันไม่ใช่ข้อมันเป็นพลาสติกเลยอย่างเงี้ย
เออมันพลาสติก
ปกติที่ผ่านมาก็จะอาจจะเห็นมีคนโม้คือเขาใช้เรซินอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะมีการแตกหักได้ง่ายขึ้นในการใส่แบบบางทีแค่ใส่ก็หักแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่อันนี้เป็นพลาสติกก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะมันน่าจะทนได้อีกไปอีกเล่นแล้วเล่นสบายใจได้ไปอีกอะไรเงี้ย
เออ
ก็ใครที่เก็บอยู่ผมว่ามันก็ยังเป็นลายที่แบบมันมีความหมายอ่ะผมว่าผมเชื่อคนที่ยังเก็บอยู่มันต้องมีความหมายสำหรับคนคนนั้นแล้วแหละเพราะไม่งั้นเขาคงขายไปนานละส่วนใครที่กำลังจะเข้ามาใหม่ผมว่า ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ ราคามันก็ถือว่าลงมาเกินแบบเกินครึ่งครึ่งแล้วอ่ะ
เยอะ มีอันนี้บางทีพอเขารู้ราคาข้อที่ขายอ่ะบางทีเขารู้สึกว่าคู่หนึ่ง500อ่ะยกตัวอย่างเบส ศอกหัก500แล้วนะ
อืม
มันไหลหักอีก อ่ะ1,000แล้ว นี่1,000นะ
อ่า
แม่งเพิ่มอีกหน่อยซื้อตัวใหม่ได้แล้ววะ
เออ
แล้วอันนี้ลองคิดดูลองคิดดูตามนะ ซื้อตัวใหม่ได้นะ
อืม
เพิ่มอีก500ซื้อตัวใหม่ได้ปุ๊บพอไปซื้อตัวใหม่ มันหักนะ
หักอีก
อ่ะหักอีกแล้วยังไง
ซื้อตัวใหม่อีก
อ่ะก็ซื้อตัวใหม่อีกวิถีคนรวย
<laughs> ไม่แต่ประเด็นคือไอ้ตัวดั้งเดิมมันอะยังไงก็หัก
ใช่
ผมเคยเถียงกับคนคนหนึ่ง
เออ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาซื้อใหม่
เออ
ผมก็บอกว่าอย่าไปซื้อใหม่มันหัก
เออ
ซื้อใหม่ก็หัก แล้วก็ยังดื้อไม่เชื่อนะผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างนะว่าเขายังไม่ซื้อต่อมานะแต่คือเขาแต่ว่าที่ผมคุยด้วยคือเขาอิง original คือเขาไม่อยากเปลี่ยนอะไรที่มันจากเดิมเขาอยากใช้อันเดิมอย่างเงี้ยแต่ผมก็บอกว่าแบบ
อ่า
คือตอนแรกเขาก็แบบบอกว่าเขาซวยผมก็บอกมันไม่ซวยมันหักมันวัสดุมันไม่ดี
มันเป็นเรื่องธรรมชาติอันเนี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติเลย
แต่เขาก็ยังเชื่อว่าไม่เดี๋ยวกล่องเนี้ยซวยที่ซื้อจากผมแบบซวย ก็ไปซื้อกล่องใหม่แต่ผมก็ไม่ได้ติดตามเขาเนาะแต่คือผมก็บอกแล้วมันไม่เกี่ยวนะ <laughs> ยังไงมันก็หักนะครับอะไรเงี้ย
มีเพราะว่าเคยมีคนแบบมาถามว่ามีอะไหล่แท้ไหมบอกอะไหล่แท้ก็ที่หักอยู่นี่ไงครับอะไหล่แท้
อืม
เอาอะไหล่แท้ที่ไม่หักเอาอะไหล่แท้ที่ไม่หัก จะไปเอาจากไหนก็ในเมื่อของแท้มันหักอ่ะแล้วไปเอาอะไหล่แท้ที่มันไม่หักจากไหนอ่ะ
แต่ไปพูดอย่างนี้ ถ้าไปพูดอย่างนี้กับคนที่ไม่หักของเขาไม่หักนะเถียงกันตายเลยนะ แบบเอ้าของผมยังไม่หักเลย
ไม่หักก็ไม่เป็นไรก็เล่นเล่นไปเดี๋ยวก็หัก เหมือนของไอ้เนี่ยไม่หักไม่หักของไอ้นิวเหมือนกัน
เออ
ไอ้นิวอะเบสเหมือนมึงเลย
เอาเหรอ
ไม่หักพอกูจับตรงขานะขาแข็งปากเลยอ่ะไอ้นิวมึงเอาไปงอเล่นดิอ่ะไม่เอาทำไมอ่ะเดี๋ยวหัก
อ๋อ เออ อ่ะ แต่ปัญหาที่พี่ก้าเล่าว่าเดี๋ยวไอ้ซื้อข้อนี้ข้อนี้ผมก็ไปคำนวณมาแล้วผมก็ถ้าเกิดซื้อหลายๆข้อเนี่ยมัน ก็จะสูงผมก็เลยมีตารางแบบว่าถ้าซื้อ3 4อย่างนี้ยังไงลองไปดูในเพจได้ อะไรเงี้ยซื้อแบบยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกอะไรประมาณนั้น
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก ซื้อมากๆดีไม่ดีอาจจะตกเหลือแค่ข้อละ10 บาทก็ได้
ถูกใครคิดว่าโอเคเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนแม่งยกซีรีส์ริวคิ อ่ะกองไปเลย
เหมาไปเลยกองเนี้ย200
200
ก็มึงบอกซื้อเยอะๆแล้วมันจะถูกไง
ทุนซิปล็อกยังไม่ได้คืนเลย200ถือว่าเป็นเทปสุดท้าย SIC ได้ไหมก็เดี๋ยวพยายามเราจะเอาอะไรมารีวิวแล้วกัน ถ้าเรามีโอกาสแล้วมีเวลาแล้วกันก็พยายามจะขยี้อะไรที่เป็น SIC เพราะ SIC คนดูก็เยอะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดช่องครับ
ครับกดสั่นกระดิ่งและแชร์ไปเยอะๆให้โลกใบนี้รู้มีอาการแบบนี้นะครับ
ครับใครเป็นแฟน SIC คอมเมนต์กันมาครับ
จ้ะรออ่าน
ว่าตัวที่คุณอยากเห็นคุณอยากเห็นตัวอะไรนะฮะ
ครับผม
ครับถ้าเขากลับมานะฮะ
ใช่ถ้าเขาจะกลับมานะ
หรือเราแบบทำ community แบบเรียกร้อง
SIC to the bandai อย่างเงี้ย
SIC protest เลย protest เลย ร้องเรียนเลย SIT come back return my SIC
อันนี้แบบไปยืนถือป้ายอะตามที่ต่างๆ SIC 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 อย่างเงี้ย
เฮ้ยใครไม่รู้เราอาจจะเริ่มจากประเทศไทยกันใช่ไหมแล้วเพื่อนบ้านเรามาเลอย่างเงี้ยเก็บเยอะเหมือนกันนะเพื่อนบ้านเราหลายคน
อินโดนี่อินโดนี่ตัวดีเลยนะ
อินโดเขาก็อาจจะแบบรวบรวมกันมานี่นะ SIC ทุกคนนะ เวียดนามก็มีนะผมเคยส่งไปเวียดนาม
ใช่ใช่ มันมีอะไรมั้งบราซิลหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนึงอะโซนๆนั้นน่ะ
มีใครไม่รู้อาจจะรวบรวม community นี่แล้วลุงมันก็บอกอ๋อกูยังขายได้อยู่นี่หว่าเดี๋ยวกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วใน Superior Super Imaginative คนพ่อคนแม่โคลอสเซียม
แล้วก็ตัวละ 5,000 อย่างเงี้ย
<laughs> ตายเหมือนเดิมเจ๊ง
ครับโอเคบาย มันตายก่อนเราจริงๆ
เรียกได้ว่าคือเสื่อมจริงๆอ่ะมันเสื่อมไปหมดแล้วอ่ะ
มือของพี่ก้าเงี้ยแบบไม่ได้โชว์เลยนะอยู่ในกล่องอ่ะไม่ยังพังเลยอ่ะคือไม่ได้ทำเลยก็พังอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่ายกตัวอย่างซีรีส์เบสเงี้ยเรียกว่าซ่อมท้ออ่ะคนซ่อมแม่งท้ออ่ะ แล้วล่าสุดที่ไปสุพรรณนั่งซ่อมให้นิ้วอ่ะตรงข้อศอกมันหักใช่ป่ะ อ่ะเราก็ต้องดึงข้อศอกมันออกมาใช่ป่ะ เป่าไดร้อนๆเลยนะเอาครีมหนีบปั๊บดึงป๊อกบอจอยแม่งคาอยู่ข้างใน ครับไอ้นิ้วเฮียมึงหักตรงนี้ใช่ไหมใช่พี่ตรงเนี้ยเพิ่มแล้วเนี่ยเพิ่มแล้ว แล้วพอกูก็ต่อไอ้บอจอยกลับปุ๊บอ่ะเอาไอ้ชิ้นนั้นมาปั๊บเจาะรูเฟิร์สอ่ะเสร็จ จะต่อสลักพอต่อปุ๊บตอนนี้เรามีอยู่มี2แท่งนี้นะเหลือตรงนี้นะพอต่อสลักไอ้ตรงเนี้ยแม่งหลุด โอ้เหลือพื้นที่ให้กูได้ภาคภูมิใจบ้างเถอะ
จะเก็บอะไรยังไงก็ลองดูเพราะว่า
ขอบ่นอีกหน่อยได้ไหม
บ่นว่า
เล่นเกลไอ้นิวไหล่ซ้ายหักข้างเดียว
อืม
ไหล่ซ้ายหักเห็นเลยว่าตอนนอนอยู่ในกะละมังไหล่ซ้ายข้างเดียวนะไหล่ซ้ายข้างเดียวพี่แล้วแขนน่ะเอาดีๆแขนถ้าจำไม่ผิดผมว่าผมติดกาวไปแล้วอ่ะกูก็หยิบขึ้นมาซ่อมจะซ่อมไหล่ซ้ายถอดไหล่ซ้ายปุ๊บเห็นแล้วไหล่ข้อศอกซ้ายก็หักแต่ว่ามันบอกว่ามันติดกาว
อืม อืม
อ่ะเราก็เห็นแล้วแม่งติดกาวจริงด้วยพอจับไหล่ ข้างขวายกขึ้นมาห้อง ห้องไอ้นิวมานี่มานี่มานี่ทำไมพี่อ่ะมึงดูนะดูนะหึ่งหึ่งอ่ะอ๋อหลวมไม่อันนี้เรียกแตก เฮ้ยของผมหักจุดเดียวจุดเดียวที่อะไรอันนี้มึงบอกมึงติดกาวใช่ไหมใช่พี่นั่นแสดงว่ามันก็หักไงเนี่ย2แล้วนะเนี่ยอันเนี้ยแตก3
เออ เออ คอนโดเป็นระบบนี่ว่ะ mechanic ใหม่
mechanic บ้าอะไรหลวมลอยลอย ไอ้นิ้วเดี๋ยวดูไหล่ขวาไหมไหล่ขวายังไงอ่ะเดี๋ยวลองกลางดู ไหล่ขวาดีไหมไม่เป็นไรกูกลางปั๊บอ่ะไม่เป็นไร สบายใจได้ไม่เป็นไรพอประกอบเสร็จปุ๊บให้อ่ะทดลอง test เล่นแม่งกลางปั๊บอย่างนี้เลย